มาพูดถึงผลการแข่งขันนะครับ รายการพละศึกษาครับครั้งที่2นะครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดกันมากเลยนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 คู่ด้วยกันนะครับ เป็นโรงเรียนราชินูทิศ2นะครับ พบกับพันดอนวิทยานะครับ ทางด้านของพันดอนวิทยานะครับ ก็เอาชนะทางด้านของราชินูทิศ2ไปได้ สกอร์8-7 นะครับ และก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นทางด้านของโรงเรียนเทศบาล 6 นะครับ พบกับทางด้านของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะครับ เป็นทางด้านของโรงเรียนเทศบาล 6 นะครับ เอาชนะโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลไปได้2-1 นะครับ ก็สำหรับคู่ชิงที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของโรงเรียนราชินูทิศ2นะครับ พบกับทางด้านของอุดรพิชยานุกูลนะครับ ในวันพุธที่ 9 นะครับ กรกฎาคม 2568 นะครับ ในเวลา 14 นาฬิกานะครับ ณ สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของโรงเรียนพันดอนวิทยาครับ พบกับโรงเรียนเทศบาล 6 นะครับ ในวันที่ 9 เช่นกันนะครับ กรกฎาคม 2568 นะครับ เวลา 16 นาฬิกานะครับ ณ สนาม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ ครับผมก็ฝากติดตามผลงานฟุตบอลต่างๆ จากเพจโกล สปอร์ตด้วยนะครับ สวัสดีครับ